ไม่ได้ร้องเพลงนานเหรอหรือว่าไง นี่กำลังถามตัวเองอยู่ แบบลองร้องไป มือเป็นเงี้ย คิดว่าเป็นพาร์กินสันตึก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  วันนี้ทุกคนน่ารักมากๆนะครับผมที่ร้องเพลงช่วยกันเสียงดังขนาดนี้แต่ว่าช่วงหลังๆจากนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่สนุกไปด้วยกันด้วยเต้นไปด้วยกันด้วยนะฮะอย่างน้องคนตะกี้น้องอะไรนะน้องเพชร ที่อยู่หลังเวทีได้ข่าวว่า น้องเป้าแตก อันนี้ใส่อะไรอยู่คะ เอาเสื้อบังไว้โอเคมาเดี๋ยวพี่ถอดกางเกงเปลี่ยนกัน งานนี้นี่ จริงๆต้องบอกว่าถ้าใครที่ไม่ใช่แฟนคลับผมนะฮะที่มาดูตอนนี้เนี่ยต้องบอกแฟนคลับผมเนี่ยเท่าที่ผมรู้ก่อนจะมางานนี้คือ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมี เขาเรียกว่าหนุ่มกล้ามใหญ่ นะฮะ ไปยืนหลีหนุ่มอยู่ที่ไหน ตะกี้ตอนเดินเข้ามาก็เห็นพี่บอกฮันมาแล้วแต่ว่าตัวเก่งแบบโอ้โห ผมนี่แทบอยากจะถอดเสื้อแข่งกันเลย เดี๋ยวเมษารู้กัน เอาเป็นว่ากลับมาสนุกกันดีกว่านะฮะ เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยร้องใครเต้นได้ช่วยเต้นและให้จังหวะกันกับเพลงคุณและคุณเท่านั้นครับ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วว่าเลยไปตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาอวดหัวเอาแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงต้องคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมได้เจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมได้โดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจ เหมือนจะโดนคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเก็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกรอบหนึ่งเสียงดังๆหน่อยแล้วมา คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง